ปกหน้าอาจารย์ก็อีก
มาส่งลูกสาวแล้วจ้า
ลูกผมมานิดนึงนะลูกนะนักเรียนที่ผมยาวนะครับ
เปิดเทอมแล้วมาส่งลูกสาว
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่นำบุตรหลานท่านมาในวันนี้นะครับที่มาส่งบุตรหลานท่านนะหอสองนะครับที่หอสองชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีที่
มาส่งลูกสาว ส่งลูกสาว เปิดเทอมแล้ว
โรงยิมยกน้ำหนักนะครับด้านข้างสองฝั่งนะครับ
เปิดเทอมแล้วมาส่งเข้าหอนี่ ตรงนี้จุดลงทะเบียนนะคะ
นั้นก็
จุดลงทะเบียน
แนะนำผู้ปกครองแล้วก็พาผู้ปกครองไปทำภารกิจ ซึ่ง โรงเรียนของเราก็ อบอุ่นด้วยท่านผู้ปกครองนี่แหละนะครับท่านผู้ปกครองก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือ
อาจารย์ประจำชั้นหนูนะ อาจารย์ประจำชั้น แต่คนคนอ่านหนังสือไม่ได้อะ
เออ
อ่านไม่ตรง อ่านไม่ตรงประเด็น
ไอ้แบงข้างนอกเนี่ยเด็กนะแต่มันได้เยอะกันหนึ่งคน
ในในภาพเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวแล้วไม่สนละ
ไม่มี
เออ
ก็เออมันไม่มีงานอ่ะ
แล้วมึงไม่เอานี่ไอ้นี่อยู่ไหน
มีกาแฟ มีกาแฟแล้วก็มีอาหารเลี้ยง
เอามาใส่เลยหมอนเนี่ยมันจะได้ไม่น่าเกลียด เอากรอบใส่หมอนเลย
อยู่นู่นกระเป๋านู่น
อาจารย์ชมว่า
เรียนเก่ง
เรียนเก่งใช้ได้ดีมากเลย เกรดเฉลี่ย
ไหนกระเป๋าไหน แล้วกระเป๋าไหน
อาจารย์ชมว่าเรียนดีมาก
เป๋าใหญ่
ผู้ปกครองก็จะมาส่งนักเรียนเยอะอยู่ บุตรหลานมาส่ง <laughs> มาส่งบุตรหลาน
เดินไกล เอาที่ไหน
ทีมชาติหนึ่งส่วนสี่เลยเหรอ
หนึ่งส่วนสี่ของ
เก็บเก็บจะเก็บเข้ารถแล้ว
เออพ่อ กีฬาทีมชาติ
ของกีฬาทีมชาติ
พอพอพอคืออะไรพอเพิ่งตัวเดียว
ผ่าน
เด็กยูโดไม่มีใครเอาขึ้นเลย
นั่นไงคนที่ยกน้ำหนักอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ยูโดยังไม่มีติดทีมชาติเลยเหรอ
น
ยัง
ี่
ก็ติดแล้วไง
ต้องไปอยู่หน้าพ่อต้องไปดูหน้าโรงเรียนนู่น
เออ
ปีที่แล้วอ่ะ
ยูโดทุกชนิดกีฬาติดทั้งหมดเลย
แต่ก็ไม่ติด
เหรอ
แต่ก็ไม่มีทีมชาติ หนึ่งเหรียญเงิน ที่อันดับสี่
ฮีโร่โอลิมปิก ยกน้ำหนัก
เหรียญเงิน
แข่งโอลิมปิก สองพันสิบสอง การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบหก มีหมดเลย
อันนี้น่าจะแบบของแบบทั้งทั่วแบบประเทศไทยอ่ะ
อืม อืม การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงปารีสเนี่ย น้องอะไรนะ น้อง นักกีฬาทีมชาติ ศิษย์เก่าโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี
ถามเพื่อนแล้วมันไม่มีใครเอา
ศิษย์เก่า ศิษย์เก่า
ไปขึ้นรถ
เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวพ่อต้องเอารถไปจอดข้างนอกก่อนเนี่ย จอดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเพื่อเขาออก ไม่ได้หรอก
มาส่งลูกสาวสวัสดีค่ะ
มันงอแบบนี้เลย
ประถมนิเทศประชุมผู้ปกครองนะครับ โรงอาหารชั้นสองนะครับเราเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเป็น
รายงานตัว มอบตัวมอบตัว
ห้องประชุมสามมุกเกม
เขาเรียก
นะครับห้องประชุมสามมุกครับ
เกมเลยอ่ะ
ห้องประชุมสามมุกเกมโรงอาหารชั้นสองี
ตรงนู้นก็จะม อะไรนะ
โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีนะครับ
มีกาแฟเลี้ยงด้วยนะคะ มีกาแฟเลี้ยงแล้วก็ อะไรอ่ะ นมด้วยเหรอ หนูมีนมด้วยเหรอ
สามมุกเกมนี่มาจากไหนก็มาจากที่เราได้เป็นเจ้าภาพ
อ๋อเป็นกาแฟ เวลาเราจะขึ้นไปประชุมเราก็ไปประชุมตรงนู้น
จัดการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยนะค้รับ
ห้องนู้นเหรอ ห องนู้นเหรอ ไปประชุมตรงไหน นี่โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีนะคะ
ชุมบนนี้
แม่ค้าขายน้ำนี่ก็
แล้วก็ตึก ตึกตรงนู้นตึกตรงนู้นเป็นตึกที่ว่า
ฝากประชาสัมพันธ์ ตลอดนะครับไม่มีใครมาบริการเลย
คราวก่อนที่เรามาใช่ไหม ตึกตรงนู้นอ่ะเป็นคราวก่อนที่เราขึ้นประชุมใช่ไหม
แม่ค้าเหงานะครับแม่ค้าเหงา น้ำกาแฟนะครับน้ำกาแฟ
ที่ยูโดน่ะ ตรงนู้นน่ะ
อ่า
น่ะอาจารย์ที่อาจารย์ที่ประกาศประกาศเดี๋ยวนะตึกอาจารย์
นักเรียนมา มารับหน่อยลูก
ฮะ
พาผู้ปกครองมารับน้ำกาแฟหน่อยลูก
อาจารย์ที่ประกาศประกาศนะอาจารย์อะไร ไม่รู้ว่า
พอดีแม่ค้ากับพ่อค้าเหงานะครับ
โค้ชกีทาไง
พ่อค้าเมาแม่ค้ารักแม่ค้ากูปลาท่องโกมีนะครับ
ไปไปเอานมข้นที่รถออกมา
เออ
อุ้ย มีปลาต้องโกเลี้ยงด้วย
ผู้ปกครองจะได้สดชื่นสดชื่นนะครับ
ไปนะกินที่เราเถอะถ้างั้นนะอยู่นี่ก็ไม่ทำอะไร
เช้าเช้า รับน้ำกาแฟ
เพราะตรงนี้เขารอ
เออรอเก้าโมง
จะได้สดชื่นจะได้ปึงปังนะครับ
อันนี้ลงทะเบียนเฉยๆปะ
ตอนนี้ลงทะเบียนก็จบแล้วใช่ไหม
จากที่ หงอยๆง่วงนอนนะครับกินแล้วจะดีดเลย
เราก็จะเดินไปเดินมา
ขอบคุณมากครับ
เดินกลับไปกลับมาที่รถอยู่ตอนนี้
เออ ไงแฟนไปแข่งมาเป็นไงลูกได้เหรียญอะไรลูก อย่าอึ้มดิ ตอบรวดเร็ว ผมได้อันดับที่เท่านี้เท่านี้ครับ รับน้ำไหมครับ ไม่มีมีมีอยู่นู่นลูกน้ำมีนะ เอาน้ำอะไรครับ
เดินไปรถก่อน
น้ำดีลูก
ว่าของยังอยู่ท้ายรถอยู่นะ
คุณครู ขอบคุณนะครับคุณครู คุณครูครับมีน้ำ
หนูก็ลืมเลย
เราก็จะออกยากหน่อย จ้ะ
หนูก็ลืมเลยให้แม่เล็มด้านหลังออกให้หน่อย
ลืมเออเดี๋ยวไว้วันอาทิตย์หน้า มองไม่เห็นเมื่อคืนนี้ก็มองไม่เห็นยาวมาก
หนูเรียนไกลอยู่ตัดไหม ยาวอยู่นะเนี่ยเอาออกหน่อยเถอะ
มัน มันไม่เหมือนกรรไกรตัดนะ
ตัดได้
มันไม่เหมือนกรรไกรตัดผม
ไม่เป็นไรมันตัดได้
เดี๋ยวค่อยตัดก็ได้ลูกไว้วันอาทิตย์หน้าค่อยตัดก็ได้ลูก มาขนของท้ายรถ
แม่ตัดผมมาเถอะ เนี่ย ค่อยหยิบมันออกมาเยอะมาก
โรงยิมยกน้ำหนักโรงเรียนชลบุรีโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี นั่งรอนั่งรอ เพราะว่าไปลงทะเบียนแล้วนะคะ รอประชุมผู้ปกครอง เดินไปโรงยิม
นะหลังซื้อร่มนะ
อยู่ฝั่งนู้นเปล่า
เก็บน้ำ
นะ
ใส่อะไร ดูป้ายไงดูป้ายไง
ร้อนมากนะ ไม่มีแดด นะ
อันนี้อันนี้ไม่รวมถึงตอนซ้อมตอนตอนไม่ซ้อมอ่ะ ซ้อมอ่ะเขาจะไม่ใช้พัดลม
ให้แบบเหงื่อท่วมเลย
มีป้ายไงดูป้ายไง
นี่หนูพี่แพรอยู่นี่
เอาอะไรนักเพลงไหนนักนักร้อง เดี๋ยวใครเดี๋ยวมอไหนไม่ครบเรียกกันมานะครับ
ดูเนี่ยเยอะเยอะแต่มาน้อย
ผมจะรบกวนผู้ปกครองไอ้ยกยกเก้าอี้มาข้างนี้ผู้ปกครองนะมารยาท ไม่ใช่พูดนะมารยาทค่อนข้างที่จะแย่มากๆนะครับเนี่ยอย่างผู้ปกครองยืนเนี่ยบางทีมันเกี่ยวหัวไปเลยนะครับ อะไรต่างๆนะครับเราก็เอาคนเก่งเนี่ย มาลงยูโดนะคนที่คัดไม่ติดไปลองกีฬาชนิดอื่นก่อนหาประสบการณ์ก่อนนะครับและทีนี้ มีคนที่ติดศูนย์ติดรอนะหรือคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษา นะซึ่งเป็นครูวิชาการนะครับคุยกันในเรื่องของกีฬาเนี่ยนะครับในภาพ เนี่ยถ้าผู้ปกครองไม่อยู่นะจะให้วิดพื้นสักยี่สิบสามสิบนะครับประมาณนี้ นะก็จะซ้อมกันอยู่นะมาต้องเรียบร้อยนะครับและเด็กมีกีฬาเป็นแล้วก็ไม่ไม่ต้องสงสารเขานะครับผู้ปกครองนะ เขาจะมีชีวิตวนเวียนอยู่กับวงจรของกีฬานะครับแล้วข้างนอกมันก็มีชีวิตวนเวียนนะผู้ปกครองนะ ใครจะมาบอกว่าเฮ้ยโรงเรียนกีฬาวนเวียนวนเวียนข้างนอกก็วนเวียนนะครับไหนเราไปทำงานเราก็กลับบ้านเราอยู่ดีใช่ไหมครับชีวิตเราก็วนเวียนอยู่ตรงนั้นนะครับผมบอกเด็กเสมอนะครับคุณก็จะ ไปเรียนสอนกีฬากลับเข้าหอนะครับเสาร์อาทิตย์คุณก็อิสระ บางเวลานะครับเดี๋ยวคุณก็จบนะครับแล้วคุณมีโอกาสได้ไปแข่งข้างนอกได้เจอคู่แข่งขัน นะได้เจอพัฒนาการเนี่ยเนี่ยมหนึ่งเนี่ยคุณจำไว้นะฮะคุณเคยสู้กับใครไว้เดี๋ยวเขาจะโตไปพร้อมคุณ นะครับเนี่ยมหกก็ดูนะครับ เนี่ยศรีสะเกษที่โตพร้อมคุณมีใครจะจบมหกมีไหม เออนี่ดูเขาว่าเขาจะเข้ามหาลัยไหนเผลอๆก็ไปจ้าเอ๋กันอยู่ที่มหาลัยข้างนอกก็มี นะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับทุกคนนะเขาก็เหมือนเราอะไรต่างๆนะครับไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจว่าเฮ้ยเราไม่มีชีวิตเป็นส่วนตัวหรืออะไรต่างๆผิดนะครับเรามีชีวิตที่เหนือเขานะครับผมคิดว่าเรามีชีวิตที่เหนือเขานะครับข้างนอกเนี่ยเขาอาจจะวนเวียนขี่มอเตอร์ไซค์ขี่แวะไปแวะมานะครับ ตรงนี้แต่แต่ของเราวนวนอย่างมีเป้าหมายครับนะทุกคนนะเดี๋ยวจะจะรู้ตอนที่เขาจบมหก
เป็นอิสระของเขานะคะก็ดีใจนะคะแล้วเราก็ฝากมือกันนะคะแตะมือกันกับผู้ปกครองนะคะในพฤติกรรมอะไรต่างๆนะคะตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่เนี่ยนะคะก็ผู้ปกครองก็น่าที่จะได้รู้มีเหมือนประมาณว่าเฮ้ยแบบมีอะไรต่างๆเนี่ยก็อย่าฟังหมดนะคะเพราะอย่างน้อยๆนะคะ พวกหนูเนี่ยก็เหมือนยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะที่ดูแลนะอย่างอาจารย์ว่านะวนอยู่ในลูปนี้แต่ก็เป็นลูปเพื่อที่พัฒนานะคะแต่เหตุการณ์ข้างนอกนะคะผู้ปกครองเนาะนะคะบางทีมีข่าวโทรอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเฮ้ย อีกเหตุผลหนึ่งผู้ปกครองก็ต้องดีใจว่าเฮ้ย ข่าวนี้นะคะมันไม่เกิดขึ้นกับลูกหลานกับบุตรหลานกับหลานสาวของฉันแน่นอนกับลูกของฉันแน่นอนยังเห็นชื่นชมเลยค่ะผู้ปกครองนะคะที่มาตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกอย่างเงี้ยเนาะนะคะอันนี้ก็เป็นผลดีนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะแล้วก็เด็กๆนะซึ่งก็เป็นเด็กที่ไหนนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองค่ะ
นะครับ นะอ้าวคุยอะไรผู้ปกครองนิดหนึ่งนะครับ เรื่องหอพักอะไรต่างๆนะครับ
ก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับผมอาทิตย์พลสถานนะครับดูแล บนหอพักของผู้ชายนะครับก็ อย่างที่ผู้ปกครองทราบนะครับเพราะว่าเราได้ปิดเทอมเนี่ยผู้ปกครองหลายคนก็จะเห็นพฤติกรรมลูกตัวเองใช่ไหมครับ หลายคนก็เปลี่ยนนะครับไปในทางที่ดีนะครับบางคนก็ตามเพื่อนตามพี่อะไรนะครับถ้าผู้ปกครองสังเกตนะครับหลายคนกลับบ้านเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้คิดถึงพ่อแม่ซะอย่างเดียวนะครับเขาแค่คิดถึงอิสรภาพเฉยๆนะครับนั่นคือสิ่งที่เขาเปลี่ยนนะครับผิดกันกับเด็กมหนึ่งมสองนะครับหลายคนกลับนี่น่าจะอยู่กับพ่อแม่เลยใช่ไหมครับอยู่ไหมครับหรือไม่เหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่เขาถูกปลูกฝังนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมยืนยันว่าเราปลูกฝังไปในทางที่ดี
แม่มาใช่ไหมครับโอเคครับอินผู้ออนนะครับ พยายามมานะผู้ปกครองนะนะครับอันชิสานะครับ อ๋อนี่คุณแม่มาเองเนาะนะครับ กิจชออนนะครับกิจชออนนะครับ
กินน้ำดิหิวน้ำร้อนก็ร้อนไป มีปะ ไป น้องเอาน้ำเย็นมากินนี่น้องมีปะ
แม่ไปจองแม่ไปจอง
ไปเลยหยิบมา หยิบมาเผื่อแม่ด้วยนะ
แล้วก็กินกันเอง
มีเฉาก๊วย มีเฉาก๊วยมีขนมจีนเลี้ยงด้วยนะคะโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีมีอาหารกลางวันให้ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียน
มีแกงเขียวหวานไง มันต้องมีผัก